โอเคครับส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สอนวิธีการสร้างเซิร์ฟที่สามารถเข้าได้ทั้งเวอร์ชัน Java แล้วก็เวอร์ชัน Bedrock ก็คือเข้าได้ทั้งมือถือเข้าได้ทั้งคอมก็คุณก็ต้องมี Google Chrome แอปแรกแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เข้าไป แล้วก็พิมพ์ลิงก์ตามนี้เลย หรือจะเอาใต้คลิปก็ได้ แล้ววิธีนี้ใช้ได้แค่ Windows แล้วก็ Windows Server แค่นั้นนะครับ ส่วนพวก Mac OS หรือพวก Linux อันนี้ผมยังไม่สอนนะ ก็พิมพ์ไปว่า BEGE เอ้ย JE UW โอเค เพียงนี้ก็ได้ลิงก์ดาวน์โหลดแล้ว ลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ในที่ประมาณ 81.44 เมกก็โหลดมา รอสักพักหนึ่งโอเค พอเสร็จแล้วก็กดปิดโคมไปได้เลยนะครับ ก็กากบาททิ้งไป แล้วที่ต้องใช้ต่อไปก็คือไฟล์เพลอร์แค่นั้น แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดก็จะมีไฟล์นี้ขึ้นมาก็ทำการแตกไฟล์มัน โอเค พอแตกไฟล์ได้มา ก็จะมีประมาณนี้ แต่ว่าผมก็จะไม่ได้เอาไว้ในไฟล์ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะ ก็จะเอาไว้ในโฟลเดอร์ Document แล้วกัน โอเค ก็จะมีตามนี้มา คุณก็ต้องทำอะไรมาก ก็แค่กด start